งานครั้งนี้นะครับก็มาที่ร้านที่ชื่อ kodey ซึ่งก็คือร้านที่อยู่ชั้นบนนะครับของเซ็นทรัลของเชฟเวอริจิโอกับภรรยาเขาเชฟเพียโดยที่เชฟเวอริจิโอเนี่ยเขาจะดูแลเซ็นทรัลข้างล่าง แล้วข้างบนเนี่ยก็เป็นร้านที่ชื่อ kodey ซึ่งเป็นที่ที่เราจะมาทำอีเวนต์เนี่ยแหละครับผมแล้วก็เป็นร้านอันดับ ยี่สิบห้า ของโลกนะครับอันดับ เจ็ด ของ South America ก็เป็นร้านที่ดังมากๆนะครับผม วันนี้เช้าวันใหม่ครับเดี๋ยวไปดูกัน ไปดูเขาบอกว่า ปลาเพิ่งมาถึง ปลาช่อนอเมซอนเดี๋ยวไปดู โอเคเชฟ let's go โอ้ ว้าว นี่เขาบอกว่าตัวเล็กมากนะ นี่ประมาณ สามสิบ โล ปกติเขาบอกมันโตได้ สองร้อย โล มาดูครับ ใครไม่เคยเห็นมาดูซะ นี่ครับวันนี้พามาดูนอกจากนี้เราก็วันนี้ที่จะใช้ตอนกลางวัน นี่คือ สิบ โมงนะเที่ยงจะทำแล้ว แต่ว่าคือทำสดมากมาดู นี่คือ seaweed ต่างๆ ของที่ที่นี่ก็แบบติดทะเลนะครับ เพราะฉะนั้นแบบ seaweed เขาจะเยอะมากหลายชนิดบ้านเราไม่เยอะขนาดนี้แล้วเดี๋ยวพวกนี้ก็ต้องมาทำแล้ว test ว่ามันรสชาติเป็นยังไง เพราะบางอันมันก็จะเค็มบางอันก็จะแบบใหญ่มาก แล้วก็มีอันนี้นี่คือกุ้งแม่น้ำของเขากล้ามใหญ่ crayfish ข้าวคลุกกะปิเราจะทำจากเจ้าตัวนี้ นี่ก็ razor clam ที่เราจะใช้หลอดเขาใหญ่มากหลอดเราเล็ก In Thailand we get like this
If you poke them, they are actually live.
ฮะ
They should be alive.
It's right, yes. อันนี้จริงๆเขาบอกว่ายังเป็นๆอยู่เลยนะเห็นไหมมันแบบหดๆได้ This one also from Peru, right?
Yes, everything from Peru.
Yeah. นี่ครับดูหอยเขาสวยงาม เดี๋ยวนี้มาทำดูกันมาถึงพระเอกของเรา
So this is this is Amazon.
Can you take photo for me as well?
I, I'll, I'll, I'll help you because
Yeah, this a lot.
this is heavy, yeah.
นี่นะครับเป็นรูปพญานาคนะครับที่เจอ มัน มันก็อยู่แม่น้ำโขง นี่ใครไม่เคยเห็นนะครับปลาช่อนอเมซอนนะครับ แต่เราจะเอามากินเมืองไทยเห็นแต่ในบ่อ โอ้โห หนามาก เขาบอกว่าเนี่ย ตอนแรกเขาบอกจะขอดเกล็ดยังไงเนี่ย ดูดิ นี่ออกแรงดึงเยอะมากนะ หนังเขาเหนียวมาก So usually you just cut it through and then
Yeah.
and then
So you just go around the around the skin.
อ่า อันนี้เราก็ไม่เคยทำเนาะ เราก็ทำไม่เป็น เดี๋ยวเราดูว่าเขาทำยังไง คือมันหั่นยากมาก ไม่เหมือนปลาปกติอะปกติเวลา fillet ปลาเขาต้อง fillet ด้านนอก อันนี้มา fillet ด้านใน เพราะเขาบอกว่าข้างนอกมันแข็งไง เห็นไหมเขาตามกระดูกไปตามกระดูกด้านในแทน แล้วเขาจับมีดพลิกมีดด้วยเห็นไหมปกติไม่มีใครเขาจับมีดกันอย่างนี้นะ Not easy นะ You have to fillet from
No, it's not. It's not easy. No.
you have to fillet from inside instead of นี่ครับ วันนี้เชฟเพีย introducing
Paiche, paiche.
<laughs> นี่ดู คือแบบเห็นว่าความหนา คือมันหนามาก อันนี้มาดูต่อ นี่อูนินี่วิธีการ clean หนามันจะไม่ได้แหลมมากเหมือนบ้านเราเห็นไหมแล้วคืออูนิอ่ะก็คือกินส่วนแค่เหลืองๆไอ้พวกไส้พวกนู่นนู่นนี่นั่นคือเราไม่ได้กินนะครับพอแคะออกมาเนี่ย คือเลอะเทอะอย่างนี้นะ มันไม่ได้สวยงาม อาจจะไม่น่ากินตอนนี้ เราก็ต้องมาล้างน้ำแล้วถึงจะชิมได้ เดี๋ยวมาลองดูกัน ว่าอูนิสดๆรสชาติเป็นยังไง สดกว่านี้ก็ไม่มีละยังเป็นอยู่เลย เอากลิ่นก่อนกลิ่นนี่คือทะเลแบบ เหมือนเราอยู่แบบทะเลอ่ะ หวานมาก นี่ขนาดไม่มีวาซาบินะเนี่ยแล้วแบบ creamy เหมือนกินแบบ crème brûlée อะ แต่เป็นรสทะเลอะ crème brûlée รสทะเลเคยเห็นปะ
Twenty-six, I think, right?
หืม หวานมากนะ
Same, no?
บ้านเราก็คือได้แบบนี้ไหม
ได้อย่างนี้แต่สีไม่อย่างนี้เพราะนี่นี่น้ำเขาเย็นไงเมืองไทยบางทีมันออกมาเขียวๆอย่างเงี้ยคือต้องไปต้มก่อนถ้าแบบตามสมุยอะไรเงี้ยก็เยอะเขาก็จะมาทำแบบหลนทำอะไรเงี้ยแต่ไม่ควรกินสดนะครับแนะนำเลยว่าเมืองไทยอาจจะร้อนไปนิดนึงแบคทีเรียมันเติบโตได้ดีอันนี้มันแบบน้ำมันเย็นคือนี่คือเหตุผลคนที่แบบเอ๊ะทำไมของไทยกินไม่ได้ไม่ใช่กินไม่ได้แต่แค่มันมีแบบ แบคทีเรียมันแบบอุณหภูมิน้ำบ้านเรามันแบบยี่สิบกว่าสามสิบอะไรเงี้ยมันกำลังสบายแต่ว่าแบคทีเรียเติบโตโอเคนี้เราได้ของครบหมดแล้วครับเดี๋ยวเราก็มาดูว่าแต่ละอย่างเนี่ย นี่เหลือเวลาแค่ ชั่วโมงครึ่งเรามาดูกันว่าทำยังไงของแบบสดกว่านี้ไม่มีแล้วบอกเลยฮะสดที่สุดและทุกอย่างเป็นของเปรูหมด อ๋อ nice nice
Okay, so in here you have like, you saw the, the kitchen in the back,
อ่ะฮะ
but we have in here all the
Pastry station is here
No, pastry is in the yeah.
in the back.
There's a
Ah, this is a cold, right?
small person for the for the linear for the service.
อ่านี่นะครับเป็นช่วงเตรียมของใครไม่เคยเห็นปกติแน่นอนว่าก็จะเห็นทุกคนว่าแบบครัวทุกคนเนาะเชฟทุกคนก็จะแบบเนี้ยบตอน service เนาะแต่เอาจริงๆมันก็จะวุ่นวายหน่อยตอนเตรียมของนี่ก็ครัว ของ ร้านอาหารอันดับหนึ่งของโลกครับซึ่งใหญ่มากแล้วก็สวยมากเนี่ยเห็นวิวของคนกินอ่ะก็เป็นครัวที่แบบหนึ่งในครัวที่ดีที่สุดใหญ่ที่สุดที่ผมเคยเห็นมาเหมือนกันนะครับผมคือแบบดีมากอ่ะนี่นะครับใครไม่เคยเห็นครัวของร้านอาหารอันดับหนึ่งของโลกครับผมเซ็นทรัล ครั้งนี้อีเวนต์มันค่อนข้างแตกต่าง ถ้าเคยเจอมากับผมก็จะมีการ collaboration เนาะเขาทำอาหารด้วย แล้วก็เสิร์ฟเป็นเมนูของทั้งสองเชฟ อันนี้ไม่ อันนี้คือทีมเขาทั้งหมดอะ support เราช่วยทำอาหารของเราเสิร์ฟให้แขกของเขาหมดเลย ไม่มีอาหารของเขาเลยแม้แต่จานเดียว ตรงนี้เขาบอกเลยก็ปกติเราจะแบบไอ้นี่กันเนาะ ตรงนี้เขาบอกว่า you solo เลยเดี๋ยวหลังเราจะไปทำเมืองไทยมั่ง เราไม่ต้องทำอะไรเลยไงแต่เอาไม่ใช่ เขาก็บอกว่าไหนๆอ่ะโหมูซามาถึงนี่ you โชว์อาหารไทยไปเลย เพราะอาหารเขาอ่ะแขกก็ได้กินตลอดอยู่แล้ว นั้น you มาตั้งไกล take over ไปเลย นี่ไม่ collab อะเขาให้ take over ก็เราก็ take over ครับ มาลุยอาหารไทยแบบ อย่างเดียว ข้าวคลุกกะปิในแบบของเรานะครับ ข้าวมาจากไทย นี่ข้าวหอมปลายครับ นี่นี่มันเหมือนแบบดำดอยเป็นเหมือนคล้ายๆไรซ์เบอร์รี่เอามาให้เขารู้ว่าข้าวเราดี ข้อดีของการมา collab คือเราไม่ได้แบบไม่ได้เหมือนทำที่ร้านตัวเอง ถ้าทำเหมือนร้านตัวเองมันก็ง่ายเนาะเอาคนมาทำแล้วก็จบๆไปอะไรเงี้ยแต่นี้เราอยากทำวันนี้ทุกอย่างยกเว้นข้าว แต่ว่าอย่างอื่นเนี่ยคือใช้ของเปรูร้อยเปอร์เซ็นต์นี่คือการความหมายของการมา collab แล้วให้มันแบบมีมีความหมายมี meaningful อย่างนี้มันต้องแบบนี้เวลามาทำ collab เมนูที่เตรียมมาเนี่ยตอนแรกเตรียมไว้ หก สรุปทำเจ็ด อันแรกที่ทำเพิ่มเลยก็คือเราใช้ปลา sea bass แล้วตอนแรกเราก็ติดมะแขว่นมาด้วย เราก็เลยมาทำเป็น dressing ของตัวมะแขว่นกับน้ำมันมะกรูด เสิร์ฟมาเป็นตัว amuse-bouche เริ่มต้นเนาะและอันที่ สอง ก็คือเป็นตัวบีทรูทซอเบที่ผสมกับน้ำปลา มะนาว แล้วก็มาเสิร์ฟกับกุ้งทะเลของเปรู แล้วก็สาหร่ายแบบต่างๆของเปรูนะครับ อีกอันนึงเราทำต้มข่ากับหอยนางรมย่าง แล้วก็ตัวหอยหลอดย่างของเขานะครับ แล้วผสมกับตัว pickle มันจะเป็นเหมือนมันอ่ะแต่มันไม่ใช่อ่ะมันจะกรอบๆเราเอาตัวนั้นอ่ะเสิร์ฟกับจานนี้ แล้วต่อไปเป็นปลาจากอเมซอนที่นี่เขาเรียกว่าไพเช่เนาะเราก็เอามาเสิร์ฟกับซอสที่ทำเป็นเหมือนแกงใต้แต่เราทำเป็นมังสวิรัติทำมาจากตัวแครอทแล้วก็เสิร์ฟกับตัวผิวส้มของไทย และตัวต่อมานะครับก็เป็นตัว scallop ของเขาเอามาย่างเสิร์ฟกับตัวซอสที่ทำมาจากกระเทียมย่าง แล้วก็ซอสที่ทำมาจากขมิ้น แล้วก็เป็นซอสไก่ใต้น้ำอีกอันหนึงก็คือ signature ของเลอดู ซึ่งเราทำมาเป็น main course อันนี้เป็นข้าวคลุกกะปินั่นเองนะครับแล้วก็เสิร์ฟกับซอสหัวกุ้งแม่น้ำต้มยำที่นี่เราจะไม่มีกุ้งแม่น้ำใช่ไหมเราก็ใช้วัตถุดิบของเขาไม่ว่าจะเป็นตัวพริก สอง ชนิดที่เป็นพริกเปรูนะครับเป็นไอ้มะม่วงเปรี้ยวเราไม่มีเราก็ใช้ผลไม้อีกชนิดหนึ่งของเขาอ่ะซึ่งมันมีรสเปรี้ยวเหมือนกัน แล้วก็อีกอย่างนึงที่เราเปลี่ยนก็คือเรามาใช้ตัว crayfish เนาะเขาไม่มี river prawn ตัวใหญ่เหมือนบ้านเรา เราก็มาใช้ crayfish แทนนะครับ ซึ่งมาจากแม่น้ำเหมือนกัน แล้วก็อีกอันนึงใช้มันหวานของเขาเอามาทำเป็น dessert ที่นี่มันข้างนอกสีม่วงข้างในสีขาว แล้วก็มาทำมันก็เลยเปลี่ยนมาเป็นแบบคอนเซปต์แบบสีขาวหมดก็เลยเป็นตัวไอศครีมกะทิลมควันนะครับผมของบ้านเรา แล้วก็มีเสิร์ฟกับตัวน้อยหน่าบ้านเขาก็เป็นการฟิวชั่นหลาย ๆ อย่าง So it's carrot curry. We make like in a way that vegetarian carrot curry and carrot puree with uh, Thai orange you know. หมดรอบทำให้ทุกคนดู เมื่อกี้เชฟเห็นไหมเชฟเวอร์เวอร์โอนะครับเชฟอันดับหนึ่งของโลกก็ชิมเมื่อกี้เขาชอบมากสุดคือไอตัวต้มข่าซอสเย็นของเราเขาแบบถามด้วยว่าทำยังไง ถามด้วยว่าใส่อะไรเขาบอกเยี่ยมมาก ก็ถือว่าแบบทำเองหมดเลยเนาะเจ็ดจาน take over สุดยอดเดี๋ยวเรามาลุยลุย จะเริ่มแล้วครับ ก็แขกโต๊ะแรกเข้าแหละ วันนี้ สามสิบ คนเบาๆ แต่งานเนียนๆ เพราะเยอะมาก เจ็ดคอร์สเดี๋ยวลุยละกับโคเอครับที่เปรูลิมาเปรู มาครบแล้วครับ main course เกือบสุดท้ายแต่เหลือโต๊ะ วี ไอ พี โต๊ะหนึ่งก็ยังเพิ่งกินคอร์สสามเองมันเหลืออีกเยอะหน่อยแต่ก็โอเค ตอนนี้ก็ถือว่าทุกอย่าง smooth ดีมากทีมเขาก็ช่วยดีมากทีมเราเองก็โอเคด้วย มาก็ถือว่า happy ตอนนี้แขกแบบก็ว้าวกับรสชาติของอาหารไทยกับเปรู ingredient Sea salt Dessert แล้วครับ ตอนนี้เดี๋ยวให้เขาดูเทียนอบ ทุกคนก็งงว่าเทียนอบทำไมต้องเอามา แต่ว่าก็พอกินแล้วก็ชอบครับ เพราะมันแบบมันมันแบบรสชาติมันแตกต่าง เขาไม่เคยกินรสชาตินี้ไงเทียนอบ วันนี้ผ่านไปได้ด้วยดี วันนี้feedback แขกดีมาก เชฟบอกพนักงานทุกคนบอกว่าก็เซอร์ไพรส์กับรสชาติที่แบบไม่เหมือนของเขา แต่ingredient มันเหมือนกัน แบบที่บอกวัตถุดิบมันมีรสชาติที่คล้ายกัน หรือมีของเหมือนเหมือนกัน อย่างเขามีน้อยหน่า มีนู่นมีนี่หมด เพราะฉะนั้นแต่ว่าวิธีใช้ต่างต่างกัน เพราะฉะนั้นเขาก็จะรู้สึกว่าวันนี้มันแตกต่าง แต่ก็มีความ comfort ในตัวเอง เพราะฉะนั้นก็เยี่ยมครับ ให้เขามารู้จักอีกมุมหนึ่งของของอาหารไทยที่ใช้วัตถุดิบจากเขา คิดดูนะ เราเอาอาหารไทยเนี่ยวัตถุดิบไทย แกงไทย มาให้เชฟอันดับหนึ่งของโลก อันดับ ยี่สิบห้า ของโลก และทีมงานเขาอ่ะได้เรียนรู้ อันนี้มันเป็นสิ่งที่สำหรับผมมันยิ่งใหญ่มากกว่าทำ collaboration อื่นๆ เพราะว่าให้ได้รู้ว่าอาหารไทยของเรามันก็มีดีขนาดไหน แล้วเชฟอันดับหนึ่งของโลกเขาได้ชิมแล้วเขาบอกเฮ้ยเขาชอบมาก คือมันก็เป็นการแบบโปรโมทอาหารไทยไปในตัว แล้วโปรโมทรสชาติอาหารของเราด้วย ซึ่งนี้ก็ถือว่าเป็นแบบเออประทับใจ แล้วก็ได้เสิร์ฟหมดเลยเจ็ดคอร์สก็ถือว่าประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดี ทุกคนชอบมากครับ นี่มาถึงทะเลแล้วครับ ริมชายฝั่งทะเลของเปรู คือมันใหญ่แบบสุดๆอ่ะก็ทำให้เห็นว่าทำไมเขาถึงมีของทะเลเยอะเนาะแล้วนี่ก็เป็นที่แบบคนเขามาแบบปิกนิกกัน ตอนแรกเปรูก็ไม่คิดนะว่าเป็นเมืองแบบทะเลอย่างนี้ แต่ที่จริงคือเห็นถ้าดูแผนที่นี่คือแบบทั้งประเทศนี่ติดทะเลด้านซ้ายหมดเลย แล้วตรงนี้ก็จะเป็นแบบทะเลใหญ่นะสุดลูกหูลูกตาเขาแบบประเทศนี้เขาก็แบบ relax relax เนาะเนี่ยเย็นๆสี่โมงกว่าก็นั่งนู่นนี่นั่นจูจีนั่งคุยกัน chill เออคนเขาแบบ relax พาหมามาเดินอะไรเงี้ยส่วนที่เราอยู่กันมันก็เป็นส่วนที่แบบค่อนข้างจะแบบพวกศิลปินอยู่artist มัน hip hip หน่อยนะถ้าพูดภาษาเราก็ถือว่าดี มันก็จะมีส่วนบางส่วนที่เป็นลีมาที่อาจจะแบบมีหลายส่วนอะรวยๆไฮโซอยู่มีแบบเป็นคนชั้นกลางชั้นแรงงานอะไรเงี้ยมันก็เป็นเมืองเพราะที่ลีมาจริงมันใหญ่แต่เราก็มาทำงานนะเราก็ไม่ได้แบบ explore ได้หมดครั้งนี้เราไปเน้นเน้นมาทำอาหาร มากินข้าว เดี๋ยวเราก็ไปดูมาชูปิชูพรุ่งนี้ที่จะไปคุสโก ก็ทำงานเสร็จแล้วตอนนี้ก็ชิลๆ แล้วก็เดี๋ยวเตรียมตัวไปลุยมาชูปิชู เขาบอกมาชูปิชูคืออยู่เขาก้อนนี้เลย อันนี้ก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปประมาณ สอง กิโล ใช้เวลาเดินมาสักสามชั่วโมงไปถึงจุดที่สวย แล้วพลังดีเดินที่นี่คือรู้สึกแบบดีมีลมตลอด แล้วก็แบบ มีแต่ความรู้สึกดีๆ สุดยอดจริงๆ กับมาชูปิชู ใครมีโอกาสมายากมาก แต่ก็ควรจะมาสักครั้งหนึ่งในชีวิต กับที่นี่มาชูปิชูครับผม
สนับสนุนโดย ร้านเชชิบะตะ สามหกห้า ชุดเค้กของขวัญ สั่งด่วนได้ พร้อมส่งใน สี่สิบ นาที